สวัสดีครับมาพบกับรายการ ข่าวภาคค่ำนะครับ วันนี้จะมารายงานเรื่องซอมบี้เต็มเมืองนะครับ วันนี้ซอมบี้เต็มเมืองไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะครับ ทั้งซอมบี้หมูและซอมบี้ธรรมดานะครับเป็นผีดิบนะครับ ไปชมภาพกันนะครับ โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยครับมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าว ซอมบี้ก็คุณไปตีมันก่อนแต่คุณจะตีซอมบี้หมูซอมบี้หมูนี่ยิ่งใหญ่ เอาละฮะเอาละฮะกองขนุนมาเลยเอาเอาละลุมมาเลย คุณจะไปทุบมันก่อนโอ้โหวิ่งเข้าบ้านไปเลยโอ้
ช่วยด้วย
มันตามมาคุณเป็นกองเลยฮะโอ้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
โอ้โห คุณเช้าแล้วฮะ
ผมหนีก่อนนะ
โอ้ ฮึฮึสองสามเมตรแล้วไอ้โดนัทไอ้โดนัทสองสามเมตรแล้ว โดนลงบ่อละวาไปเลยบ่อละวา โอ้โดนัทเออโอ้ย อย่าใช้ดาบนี้จัดการเขาเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ
โดนัทมาใช้ดาบนี้เพื่อท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยเร็ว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 โอ้วางดาบเพชรลงไปเออเออโอ้โห โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดาบเพชรไอเรืองแสงนั้นก่อน ไอ้ดาบอยู่ไหน เออ ไปเลย
ดาบที่นี่เราก็ได้ทำดาบเรืองแสงกันไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้คือวิธีทำดาบนะวะอูสอูสอูส เป็นเป็นตาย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  รถพยาบาลมีคนที่ชื่อว่าฟิล์มนะฮะ มาเรียกรถพยาบาลว่าใต้แน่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 โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลย minecraft นี้เป็น minecraft ที่ตลกบอกๆค่ะ ขอ
ครับผมชื่อพี่ฟิล์มนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมชื่อพี่ไก่กับน้องนิดนะฮะเออเออเออ
แล้วก็พี่ฟิล์มมาแสดงละครด้วย
ไหน
ตัวละครนะ
ตัวละครที่ฟิล์มมีซอมบี้หมูสักหนึ่งคนแล้วครับแต่เขาไม่ตั้งชื่อหรืออะไรเลยฮะเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันนะ ตอนตอนนี้เราฆ่าเขาตายอ๋ออันนี้
ตัวด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่พี่ฟิล์มนะฮะแต่นี่คือคนอื่นค่ะ โอ้
เขาเป็นตัวโกงดีเอ้ยตัวดีอะ
ขอลานะฮะกับรายการข่าวภาคค่ำนะเดี๋ยวพบกับรายการคนอวดผีใน เดือนสิงหาคมนี้นะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะเราเจอกันฮะบ๊ายบาย